บอลแรกสวยครับให้สั้นลูกนี้ไม่เหลือครับทัดดาว ก็เพิ่งลงมานะครับเพิ่งจะได้ ล็อกที่วนขึ้นหน้าครับจังหวะตีครั้งแรกเป็นแต้มเลยครับทัดดาว โฮโซนุมะเสิร์ฟ บอลแรกลึกโดนตบสวนทันทีแม่มันไม่เข้าทางทัดดาวครับลูกนี้ ต้องยอมครับ บีบเล่นไม่ได้ก็ลำบากเพราะว่าแนวรุกส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งถ้าตัดตัวต่างชาติออกไปเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ตัวรุกรูปร่างไม่สูงมากครับ คือถ้ายังหวะมันได้เนี่ยวัดกันในหน้าบล็อกคู่แข่งก็พอจับได้อยู่ครับ เสือครับไฮยาชิ บอลแรกสวยทัดดาวตามมาเองครับไม่มีปัญหา พยายามจะช่วยบล็อกแต่ว่าไม่อยู่นะครับหลุดออกไป หยุดพวกเขาไม่อยู่จริงครับเซนีเพียบอยู่ตีลงไปอีกครับ 22-15ต้องการ3คะแนนจะไล่ตีเสมอได้สำเร็จครับ บอลแรกไม่เข้าอีก ครับ ทัดดาวรับแล้วขอเองสั้นหลังลูกนี้ไม่เหลือ 23-15 ไหลสั้นลูกนี้ตีลงไปครับไม่มีปัญหา 25-18 ครับ ก็ตีเสมอได้สำเร็จเป็น 1-1 เซตนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับมาลุ้นกันต่อในเซตที่3ครับแต่ว่า น่าจะมีประมาณสัก10 นาทีได้ครับกว่าจะกลับมา
カウント1対1の同点となります。
ทัดดาวแปะเบาๆ6-4 ครับ อุ้ยพาบอลหรือเปล่า <laughs> จังหวะแบบนี้ส่วนใหญ่คู่แข่งบ่นครับ <laughs> แต่หลังๆผู้ตัดสินไม่ค่อยว่าอะไรครับจังหวะแบบนี้ก็ปล่อยครับ บิดลูกนี้ ไม่พลาดครับบอลเข้าตัวฟันเฮกนะครับ4-7
上見ようぜ、上見ようぜ。
ยังขวาได้ เนี่ยนะเปิดบอลแรกมายัดเร็วให้ทัดดาวไม่เหลือครับ 16-18 เอาครับ2คะแนนนะครับช่องว่างจะ ฟานเฮเก้ เรียบร้อยเลยครับแม่จังหวะมันไม่พอดีครับพยายามจะหยอด สุดท้ายโดนกดลงไปครับ ก็เป็นทางฝั่ง PFU นะครับโอ้ต้องบอกว่า แซงเอาชนะไปได้แบบยอดเยี่ยมเลยครับหลังจากที่โดนทิ้งห่าง6แต้มในเซตที่5ครับ สุดท้ายสามารถกลับมาเอาชนะได้ 16-14 ครับก็จบเกม PFU ครับ เอาชนะโอซาก้ามารัสไปได้ก่อนในยกแรกครับ3-2 เซตครับ 14-25 25-18 นะครับ 25-21 21-25 แล้วก็ 16-14 ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกรอบนึงครับคู่นี้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับก็วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยครับพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
なお POU インタビュー終了後、大阪マーベラスの選手たちが。